Three, two, one.
หมุนโลกด้วยความคิด ขับเคลื่อนชีวิตด้วยวิศวกรรม นี่คือ Gearlaxy Talk วิศวะเล่าเรื่อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Galaxy Talk วิศวะเล่าเรื่อง พื้นที่ที่จะพาคุณไปสำรวจจักรวาลแห่งวิศวกรรม เพราะเรื่องวิศวะสนุกกว่าที่คุณคิด อยู่กับดิฉันนางสาวทิวาโยทูบเทียน จากหน่วยประชาสัมพันธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ คุณผู้ฟังคะ โลกเราเปลี่ยนไปทุกนาที คำว่า เอ ไอ ไอ โอ ที หรือ Smart City ไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ วันนี้เราเลยจะพามาเจาะลึกหลักสูตรที่กำลัง Hot ที่สุดในคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร นั่นคือสาขาวิศวกรรมนวัตกรรมอัจฉริยะ Intelligent Innovation Engineering หลายคนสงสัยว่ามันเรียนเกี่ยวกับอะไร ต่างจากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ไหม แล้วทำไมต้องมาเรียนที่ม.นเรศวร วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ดร.เศรษฐา ตั้งค้าวานิช อาจารย์ประจำภาควิชา วิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ มานั่งคุยกับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ และสวัสดีผู้ฟังรายการ Galaxy Talk วิศวะเล่าเรื่องทุกท่านด้วยครับ
อาจารย์คะ ชื่อหลักสูตรฟังดูเท่มากเลยค่ะ นวัตกรรมอัจฉริยะ อยากให้อาจารย์ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่า สรุปแล้วน้องๆที่เข้ามาเรียน เขาจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
โอเคครับผมสำหรับชื่อหลักสูตรนะครับ วิศวกรรมนวัตกรรมอัจฉริยะนะครับ หรือ Intelligent Innovation Engineering นะครับ ถูกออกแบบมาให้ทันสมัยและตอบโจทย์ต่อโลกดิจิทัลครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่เราพยายามสร้างหลักสูตรนี้นะครับผมสักประมาณปี หกสี่ละกันนะครับ จังหวะนั้นจะเป็นในช่วงของเราจะมีนโยบายคือ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับผมพร้อมกับจะมีในกลุ่มอุตสาหกรรม S-curve นะครับผมจะมี First Line First S Curve แล้วก็มี New S Curve นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของตัวดิจิตอลต่างๆต่อนั่นเองนะครับผมคราวนี้นะครับผมตัวหลักสูตรเนี้นะครับถามว่าเอ่อเกี่ยวกับอะไรหรือจะมีหน้าตายังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เรียนรู้ผ่านนวัตกรรมที่ฉลาดนั่นเองนะครับ โดยผ่าน สี่ องค์ประกอบหลักนะครับผมซึ่งเอ่อทางทีมงานได้ออกแบบไว้นะครับเอ่อหลักที่หนึ่งนะครับผมเรียกว่าในเรื่องของตัว intelligent part ตามชื่อนั่นเองครับผมก็คือในส่วนของทำให้ระบบมีความฉลาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเอียงๆมาที่ฝั่งของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นิดนึง อย่างเช่นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับผมหรือ เอ ไอ นั่นเองนะครับร่วมกับตัว Machine Learning หรือการเรียนรู้เครื่องจักรนะครับที่เราจะได้เรียนรู้ว่าทำงานอย่างไรและใช้งานอย่างไรนะครับ ถัดมานะครับยังคงอยู่ในเรื่องของตัว Intelligent Part นะครับหรือส่วนของอ่าระบบอัจฉริยะนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Data Science และที่ขาดไม่ได้จะเป็นเรื่องของ Security ครับผม Cyber Security นะครับถัดมานะครับอ่าหลักที่สองนะครับมิติที่สองของตัวตัวโปรแกรมหรือหลักสูตรนี้ครับจะเป็นเรื่องของ ด้านวิศวกรรมนั่นเองหรือ engineering part นั่นเองนะครับก็จะเป็นการเรียนรู้วิชาต่างๆนะครับศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับวิศวะตั้งแต่ drawing นะครับผมไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ ไอ โอ ที Embedded System Cloud ต่างๆต่อนะครับผมก็ตามมาตรฐานของของวิชาของสายวิศวกรรมนั่นเองนะครับ part ที่สามครับผมขาดไม่ได้ครับผมจะต้องสร้างมูลค่าทางนวัตกรรมก็คือ innovation นั่นเองนะครับจุดนี้ครับโชคดีที่ว่าทางคณะเองนะครับจะมีในส่วนของตัววิชา เอ่อ innovation design นะครับรวมถึงตัว Techpreneur นะครับ Technopreneur นะครับที่ทำให้น้องๆนิสิตนะครับได้เรียนแล้วก็ เตรียมที่จะกลายเป็นผู้ประกอบการนะครับผมคือนวัตกรรมเนี่ยนะครับเราเน้นใหม่และขายได้นะครับอันสุดท้ายครับผมอันนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะครับผมกับในยุคปัจจุบันนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ Life นั่นเองนะครับคือการเรียนรู้การใช้ชีวิตนะครับผมในหลักสูตรนี้ครับเราเติม soft skill เราเติม field experience เข้าไปนะครับในปริมาณที่เยอะมากดังนั้นนะครับก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายนะครับแต่ยังคงตอบโจทย์และแสดงถึงจุดยืนในส่วนของนวัตกรรมอัจฉริยะได้ครับผม
ค่ะอ่าฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะอาจารย์ แต่ปัจจุบันเนี่ยหลายที่ก็จะเปิดสอนเรื่อง เอ ไอ เรื่อง robotic จุดที่สำคัญที่ทำให้อ่าหลักสูตรนี้ของมนเรศวรนะคะ แตกต่างและโดดเด่นกว่าที่อื่นคืออะไรคะทำไมน้องๆต้องเลือกเรียนที่นี่กับเรา
โอเคครับผมเป็นคำถามที่ดีมากครับผมแม้ว่าหลายที่อาจจะมีการสอนนะครับในเรื่องของ เอ ไอ หรือ Robotics ก็ตามนะครับผมแต่คราวนี้จุดเด่นของผมขออนุญาตเรียกหลักสูตรเป็นตัวย่อว่า ไอ ไอ อี แล้วกันนะครับผม ไอ ไอ อี ของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะครับจะมีจุดที่น่าจะแตกต่างและก็โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดผมยกมาประมาณห้าข้อแล้วกันอันที่หนึ่งเลยนะครับจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงอย่างต่อเนื่องครับผมนะครับอย่างที่บอกว่าเราพยายามจะใส่ในเรื่องของวิชา Field Experience เพื่อให้นิสิตนะครับได้ลงไปสัมผัสโจทย์จริงนะครับก่อนที่ออกไปทำงานหรือออกไปฝึกงานเนี่ยครับเราแทรก Field Experience เข้าไปนะครับโดยที่จะเป็นลักษณะเป็น Project Based Problem Based แล้วก็เป็น Professional Based Learning นั่นเองนะครับผมโดยที่จะมุ่งเน้นผลลัพธ์ไปที่ นวัตกรรมนะครับผมก็คือไม่ใช่แค่ในการทำการทำข้อสอบนะครับหรือนะครับในเรื่องของทฤษฎีอย่างเดียวแต่เป้าหมายคือต้องสร้างชิ้นงานใช้ได้จริงนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็น ข้อที่สองเนี่ยคือผมมองว่านะครับหลักสูตรเนี่ยนะครับเราเติม soft skill เข้าไปอย่างจริงจังนะครับผมคือก็ต้องเข้าใจนะครับ นิสิตนะครับหรือน้องๆใน generation ใหม่นิดนึงนะครับผมก็ตอนที่เราร่างหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็พยายามเก็บ feedback จาก stakeholder จากผู้ประกอบการจากสังคมจากตลาดต่างๆต่อเนี่ยนะครับเราพบว่า Soft skill นะครับเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นในการทำงานในยุคปัจจุบันนะครับผมข้อที่สามนะครับก็เป็นในเรื่องของความเป็นสากลและมาตรฐานระดับโลกนะครับหรือว่า global standard นะครับผมก็อย่างอย่างที่แจ้งครับใน part แรกนะครับจะเห็นว่ามีในเรื่องของ intelligence intelligence ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และดิจิทัลนะครับเราก็พยายามอ้างอิงนะครับตามมาตรฐาน เอ ซี เอ็ม ไอ Triple E นะครับอย่างเช่น ซี ซี สองพันยี่สิบ หรือว่าหรือว่า ซี ซี ดี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ต่างๆ ต่อในสายงานของพวก Data Science ต่างๆ ต่อ แล้วก็เรามีการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆเนี่ยสามารถทำงานระดับนานาชาติ หรือบริษัทข้ามชาติเมื่อจบทันทีนะครับข้อที่สี่นะครับเป็นทางเลือกที่หลากหลายนะครับพอดีว่าหลักสูตรเนี้ยเราดีไซน์ให้มีความยืดหยุ่นนะครับลักษณะเป็นเป็น flexible year four track นะครับคือปีสี่เนี่ยนะครับเราจะเปิดให้ทางเลือกเป็นสาม track นะครับ track ที่หนึ่งคือ track ปกติคือ coursework นะครับแล้วก็เรียนวิชาเลือกนะครับหรือทำโปรเจกต์ปกตินะครับผม track ที่สอง เราเรียกว่า practicum track นะครับเป็น industrial practicum track นะครับจะคล้ายๆกับสหกิจที่เป็นการฝึกงานระยะยาว ไปฝังตัวตามองค์กรบริษัทต่างๆ ต่อนะครับเพื่อที่ไปพัฒนานวัตกรรมร่วมกันต่างๆ ต่อนะครับ track สุดท้ายนะครับจะเป็น research track นั่นเองนะครับคือจะมุ่งเน้นงานวิจัย หรือเหมาะกับน้องๆนิสิตที่อยากจะเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเราก็จะเริ่มทำ บทความทำ paper ทำวิจัยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการนับนะครับล่วงหน้าได้เช่นกันนะครับ ต่อมาข้อที่ห้าเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็น เป็นสิ่งที่ยังไม่มีใครมีนะครับ อาจจะเป็นวิชาที่ผมเข้าไปสอนด้วยพอดีว่า เราเรียนค่อนข้างภาษาเป็น top down เราให้นิสิตเห็นภาพและทำเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งก่อนเลย เป็นภาพกว้างๆนะก็คือแทนที่วิชาบางวิชาเนี่ยจะต้องใช้การบูรณาการร่วมกันถึงไปทำตอนปีสามปีสี่แต่ตรงนี้ผมกลับด้านครับ เอามาให้น้องเขาได้เล่นได้เรียนได้สัมผัสตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่ง แล้วชอบด้านไหนมุ่งด้านไหนค่อยไปลงลึกต่อในปีสามปีสี่ทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นวิชา ไอ โอ ที นะครับ ซึ่ง นิสิตสามารถเอาไป ประยุกต์ทำนวัตกรรมจับต้องได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ขยับมาที่มุมมองของผู้ปกครองนะคะ และภาคอุตสาหกรรมกันบ้างค่ะ จบสาขานี้ไปแล้วเนี่ย ตลาดแรงงานกว้างแค่ไหน และบริษัทต่างๆ จะได้อะไรจากบัณฑิตของเราคะ
โอเคครับผม คราวนี้ถ้าเป็นในมุมมองของตลาดแรงงานหรือผู้ปกครองที่มองมาว่าลูกหลานนะครับที่มันจะจะจะมาเป็นนิสิตและจบไปเป็นบัณฑิตนะครับ จะตอบสนองต่อภาคอุตสาหกรรมและด้านตลาดได้อย่างไรบ้างนะครับ คือผมมองว่าจุดแข็งที่สุดของบัณฑิต ไอ ไอ อี เนี่ยนะครับ จะเป็นในเรื่องของคำว่านิยามวิศวกรพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่ ด้านเทคนิคอย่างเดียว พูดนี้คือไม่ได้มีแค่ hard skill นะครับ เราจะมีในส่วนของมิติของธุรกิจและนวัตกรรมคือ business และก็ innovation เนี่ย นะครับเข้าไปในตัวหลักสูตรที่น้องๆได้เรียนด้วย คราวนี้พอมองเรื่องของปัจจุบันแล้วกันนะครับผมผมบอกอย่างนี้แล้วกัน ถามว่าวุฒิการศึกษาสำคัญไหมสำคัญอยู่ครับผมตอบเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เท่าที่ไป survey จากผู้ประกอบการมาเนี่ย เขามองเรื่องของทักษะหรือ skill และสมรรถนะนะครับหรือ competency นะครับผมว่าคนที่จบไปแล้วเนี่ยบัณฑิตจบไปแล้วเนี่ยมีอะไรติดตัวไปบ้างนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งเป็นกลุ่มก้อนกลมๆสักสักสามหรือสองอันใหญ่นะกัน ถ้ามองเรื่องของตลาดแรงงานกว้างแค่ไหนนะครับอ่ะเราเจาะไปที่ในเรื่องของด้าน hard skill ก่อนก็ได้ครับผม มีความเติบโตนะครับ แล้วก็มี เอ่อ ยังมีแนวโน้มที่พัฒนาต่อนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมอ้างถึงตัว S curve นะครับผม S curve อุตสาหกรรม S curve ที่เป็น new S curve เนี่ยนะครับ ยังอยู่ในกลุ่มของดิจิตอลอยู่อ่ะชัดเจนนะครับ อย่างเช่นงานด้าน เอ ไอ งานด้าน Data Science นะครับผม หรือว่า Cloud Engineer Blockchain ต่างๆ ต่อเนี่ยนะครับ ด้านดิจิตอลพวกนี้ยังเติบโตไปได้อีกไกลนะครับ ต่อมาเอียงๆมาฝั่งฮาร์ดแวร์นิดนึงนะครับ รวมถึงในส่วนของอ่า Thailand สี่จุดศูนย์ หรืออุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ย robotic ชัดเจนครับ Embedded System ระบบฝังตัวนะครับ ไอ โอ ที รวมไปถึงพวก Smart Technology ต่างๆ ต่อนะครับ ผมก็ยังเป็นอะไรที่เติบโตได้อ่ะต่อมานะครับ เอียงมาฝั่งในเรื่องของนักพัฒนาแล้วกันนะครับ นักพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับจะเป็น Full Stack Developer นะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ นะครับทั้งเกมการแพทย์และการศึกษานะครับ สามารถไปด้านนี้ได้นะครับ หรือนะครับอันนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับ เส้นทางของผู้ประกอบการนะครับ จริงๆเราเราพยายามจะปั้น Tech Startup ขึ้นมานะครับผมในเวทีต่างๆต่อนะครับในเรื่องของตัววิชาของ Technopreneur หรือ Innovation Design นั่นเองนะครับผมคราวนี้นะครับคำถามว่าบริษัทจะได้อะไรจากบัณฑิต ไอ ไอ อี นะครับผมประเด็นแรกคือผมมองว่าจบแล้วทำงานได้ทันทีนะครับเพราะว่านักศึกษานะครับผ่านตัว Field Experience ถึง ห้า วิชานะครับแล้วก็มี Internship ด้วยนะครับในภาคฤดูร้อนนะครับผมแปลว่าเขาจะมีความคุ้นเคยกับการทำงานจริงนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการอบรมหรือเตรียมงานมากนะครับต่อมานะครับอย่างเมื่อกี้ที่ที่แจ้งมานะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ประกอบการชอบเทคนิคในในส่วนของการทำงานที่ได้หลากหลาย หรือตัว multi discipline นะครับผมซึ่งเราจะมี skill เนี่ยมากมายหลากหลายนะครับผมบางครั้งเราทำงานเป็นนักพัฒนาระบบ แต่เราต้องคุยกับ คนอื่น คนทำงานฮาร์ดแวร์หรือคนทำงานการตลาดนะครับก็จะมี soft skill เนี่ยที่เราแทรกเข้าไปตรงนี้ได้นะครับต่อมาจะเป็นในเรื่องของตัวการแก้ปัญหาและเอานวัตกรรมนะครับเอาไปใช้กับองค์กรนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับบัณฑิตเราจะถูกฝึกให้มองปัญหาและเปลี่ยนให้เป็นนวัตกรรมนั่นเองนะครับผมต่อมาสุดท้ายครับผมผมมองว่าเป็นเรื่องของตัว global mindset นะครับพอเป็นหลักสูตรในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เนื้อหานะครับที่มันค่อนข้าง อิงไปด้านเทคโนโลยีนะครับนะครับน้องๆนะครับ นิสิตนะครับที่จบไปเป็นบัณฑิตเนี่ยครับจะเห็นและสามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับทีมงานหรือคู่ค้าต่างชาติได้เป็นอย่างดีครับผม
ค่ะอาตอนนี้อยากจะทราบว่าทางคณะเนี่ยได้มีโครงการอะไรที่รองรับนิสิตสาขาวิศวกรรมนวัตกรรมอัจฉริยะบ้างไหมคะอาทิเช่นพวกโครงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการมีมีหรือเปล่าคะอาจารย์ตอนนี้
โอเคครับผมก็โชคดีที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเล็งเห็นความสำคัญของหลักสูตรนี้แล้วก็ความเป็น อ่า international นะครับผมเราเนี่ยนะครับมีความเชื่อมโยงนะครับกับมหาลัยต่างๆประเทศมากมายนะครับโดยเรามี เอ็ม โอ ยู นะครับผมในระดับมหาวิทยาลัยนะครับผมแล้วก็มี เอ็ม โอ เอ หรือ เอส อี เอ นะครับ Student Exchange Agreement นะครับลงมาในถึงระดับคณะและก็หลักสูตรนั่นเองนะครับขอได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นมหาวิทยาลัยอ่า Multimedia University หรือ เอ็ม เอ็ม ยู ที่มหาประเทศมาเลเซียนะครับผมคือตรงนี้นะครับเราก็มีความร่วมมือกันทั้งงานวิจัยการเรียนการสอนต่างๆต่อนะครับล่าสุดซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่เป็นการฝึกงาน Internship นะครับของนิสิต ไอ อี รุ่นหนึ่งนะครับปัจจุบันก็อยู่ปีสี่ละนะครับตอนนั้นเขาฝึกในช่วงของปีสามซัมเมอร์เนี่ยนะครับก็ได้ไปทำงานวิจัยในมุมของการฝึกงานร่วมกับเขานะครับในช่วงของซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับประมาณสองเดือนกว่าประมาณสองเดือนนะครับผมหัวข้อเนี่ยนะครับผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นด้าน ไอ โอ ที นะครับผมคือเนื่องจากมหาวิทยาลัยมาเลเซียเอ่อ เอ็ม เอ็ม ยู นะครับก็เขาเป็นหมู่เกาะนะครับเขาจะมีโจทย์ทางทางด้านกายภาพโดยเฉพาะด้านทางทะเลนะครับผมเข้าใจว่าน้องน่าจะเป็นน้องเตชินนะน้องเตชินไปทำเรื่องเซ็นเซอร์นะครับทุ่นนะครับในท้องทะเลเพื่อน่าจะดูในเรื่องของปรากฏการณ์การเคลื่อนตัวของคลื่นของอะไรต่างๆต่อนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้าน ไอ โอ ที แล้วก็เอามาทำ เอ ไอ ต่อเพื่อ predict นะครับหรือคาดการณ์นะครับผลที่จะเกิดขึ้นทางอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมขออนุญาตอีกสักมหาลัยหนึ่งครับ Shinshu University ครับผมประเทศญี่ปุ่นนะครับผมนี้เราก็มีความร่วมมือกันมาอย่างยาวนานรวมถึงเดี๋ยวซัมเมอร์นี้เราก็จะส่งน้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยไปฝึกงานไปฝังตัวกับที่แลบเขาเนี่ยนะครับอีกนะครับหลายคนทีเดียวนะครับผมยังมีหลายประเทศนะครับอย่างเช่นประเทศฮังการีนะครับผมอิสราเอลนะครับผมที่เรามีเครือข่ายนะครับแล้วก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยแล้วแปลว่าจะมีความร่วมมือทางงานวิจัยการเรียนการสอนและนะครับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั่นเองเช่นกันครับผม
ค่ะ ชัดเจนครบถ้วนมากเลยค่ะอาจารย์ ฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะ อยากถ้าอยากสมัครเรียน หรือภาคเอกชนที่ฟังอยู่ อยากจะเข้ามาทำความร่วมมือกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรต้องทำอย่างไรบ้างคะอาจารย์
โอเคครับยินดีเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ไอ อี นะครับหรือว่าภาคเอกชนหรือรัฐบาลก็ได้ครับที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งในการปั้นนวัตกรรมอัจฉริยะไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็อ่ะผมจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอย่างอ่ะกลุ่มน้องๆสำหรับผู้ที่สนใจสมัครเรียนนะครับผมก็ ก็เราก็อยู่ในระบบ ที แคส นั่นเองครับ ที แคส ที่หนึ่งรอบ Portfolio ที่ผ่านมาครับก็คือยื่นได้ตามปกติ รอบสองมีระบบมีของโควต้ารอบสามมี Admission และรอบสี่เรามีการรับตรงนะครับผมเราสามารถจริงๆก็คือเปิดในกรณีที่สมมติว่าอาจจะมีน้องที่ไม่ได้เรียนในในระบบการศึกษาหรือไป อยู่ต่างประเทศมาและกลับมาเรียนหรือนักศึกษาจากต่างประเทศนะครับที่ไม่ได้เข้า ที แคส หนึ่ง สอง สาม นะครับเรามีรับตรงนะครับสามารถรองรับกับตรงนี้ได้เช่นกันนะครับติดตามช่องทางข่าวสารนะครับก็ในในกรณีของกรมบริการศึกษานะครับก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท admission ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือง่ายสุดครับผมจะเป็นแฟนเพจนะครับ Facebook ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้หรือภาควิชานะครับผมวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์นะครับเข้า Google ก็ได้ครับผม search อี ซี อี แล้วก็เว้นวรรค เอ็น ยู นะครับก็จะเจอนะครับข้อมูลนะครับของภาควิชาแล้วก็หลักสูตรนี้นั่นเองนะครับคราวนี้สำหรับภาคเอกชนหรืออุตสาหกรรมนะครับที่จะเป็น partnership กันนะครับก็ เอ่อเราก็มีโครงการสหกิจศึกษาฝึกงานนะครับที่สามารถนะครับทำงานร่วมกันนะครับผมแล้วก็น้องๆสามารถเข้าไป ทำงานร่วมกันกับองค์กรต่างๆต่อมี Field Experience นะครับผมเป็นการฝึกระยะสั้นเพื่อให้น้องนะครับเข้าไปเก็บเกี่ยวนะครับเข้าไปดูนะครับหรือเข้าไปทำนะครับวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันรวมถึงก็อาจจะสามารถสนับสนุนเป็นการทุนการศึกษาได้นั่นเองครับก็เช่นกันครับติดต่อนะครับหรือ ในเรื่องของความร่วมมือก็โดยตรงที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์นะครับมหาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับหรือมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ ถือว่าเป็นก้าวแรกสู่นวัตกรรมอัจฉริยะนะครับเริ่มต้นที่นี่นะครับผมผมเชื่อว่าการเรียนรู้ที่สุดคือจากความร่วมมือนะครับของมหาวิทยาลัยและก็ภาคธุรกิจนะครับเพื่อสร้างบัณฑิตที่ตอบโจทย์โลกความจริงที่ดีที่สุดเองครับผม
วันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ที่มาเปิดมุมมองใหม่ในรายการ Galaxy Talk วิศวะเล่าเรื่อง หวังว่าคุณผู้ฟังจะเห็นภาพ วิศวกรรม นวัตกรรมอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยนเรศวร ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ